ศูนย์หนึ่งศูนย์สามจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็เลขเทวดาน้อยก็ได้หกสี่สี่จ้ะ
เดี๋ยวเด้อ เทวดาน้อยเดี๋ยวเด้อค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เทวดา น้อย อ๋อ เทวดาน้อยเอาเขียนอันติดกันไปหน่อย ได้ เลขอย่างกับแม่หกสี่สี่บอกค่ะ
หก จ้ะ
หกสี่สี่
จ้ะ
แม่ตัดของคุณยายมีให้ลูกนะ เจ็ดเจ็ดกับศูนย์สองบอกค่ะหรือจังไหน
จ้าจ้าอย่างนั้นแหละจ้ะถ้า ถ้าอันนี้ก็เขาซื้ออย่างเงี้ยลูกเจ็ดเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดเจ็ดสองอย่างนี้แหละจ้ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ หรือเจ็ด
จ้า
เจ็ดสองเนาะค่ะสามตัวเนาะ
จ้าจ้าจ้าถ้าตัดสองตัวสามตัวจ้ะ
จ้ะ
ถ้าสองตัวก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
ก็
จ้ะ
ก็ตัดเอาก็ได้เนาะอันอยู่ในเลขนี่เนาะให้ เอฟ ซี ตัดเอา
จ้ะ
ศูนย์สองมันจะมาอีกอยู่บ่ศูนย์สองเนาะ
จ้ะนั่นแหละ จ้ะ
ก็มาแน่เหมือนกัน
เจ็ดศูนย์
แม่ถ้าสองตัวนี้แม่ให้ตัวไหนบ้างแม่ตัดสองตัว
เจ็ดศูนย์เจ็ดสองไงลูก
อ๋อ สองตัวก็
จ้ะหรือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอย่างนี้ก็ได้จ้ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเนาะค่ะ
จ้ะเลขออกวันจันทร์วันที่สิบหกวันจันทร์แม่ว่ามีเจ็ดอยู่นะหนู
จัด อ๋อ
จ้ะเท่าที่แม่สังเกตนะจ้ะ
ถ้าถ้าอย่างนี้วันจันทร์ก็จะมีเจ็ดถ้ามีเจ็ดก็ ต้องวิ่งเอาวิ่งเจ็ดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะเลขกำลังวันนะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ตัดสามตัวแต่ว่าแม่ศูนย์สองแม่ไม่ตัดเนาะ
แล้ว จ้ะแล้วเลข เลขแม่นอนฝันไม่ตีหนึ่งสี่เจ็ด
แม่ฝันบ่ค่ะ
จ้ะเลข จ้ะแม่ฝัน ฝันไม่ตีเป็นเลขได้เลขหนึ่งสี่เจ็ดจ้ะ
อ๋อ ฝัน แม่ก็ฝันฝันฝันเมื่อไหร่คะแม่
สามตัว ฝันฝันตั้งแต่ต่องวด
จ้ะ ฝันแต่ต่องวด
จ้ะ ฝันตั้งแต่ต่องวดจ้ะ ดีแล้ว ดีแล้วได้เลขหนึ่งเลขสี่เลขเจ็ด
ก็ตัดเอาเนาะแม่เนาะ
จ้าตัดเอาสองตัวหนึ่งสี่สี่เจ็ดอะไรอย่างนี้นะจ้ะ
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
จ้ะ
แล้วก็
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดจ้ะ
อ๋ออันนี้ฝัน บางทีความฝันก็แม่นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะบางทีก็เข้าฝันบางทีบางทีก็เข้าเลขฝันบางทีก็เข้าเลขคุณยาย
จ้ะ
จ้ะ
บางทีก็เลขเทวดาน้อยเนาะ
บางทีก็เข้าเลข น้อย จ้ะ
ชอบอยู่เด้อนี่สี่สี่นี่แม่
จ้ะถ้ามีตังขอหาซื้อลอตเตอรี่ อย่างละใบก็ได้จ้ะเผื่อได้โชคได้ลาภ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
ก็เทวดาน้อยก็ตัดเป็นหกสี่แล้วก็สี่สี่เนาะแม่เนาะแล้วก็สองสี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะนั่นแหละจ้ะ หกสี่สี่สี่สองสี่นั่นแหละจ้ะ
เพราะว่า เพราะว่าสี่สองตัวก็เลยให้มาเป็นสองสี่ค่ะแม่ มีแต่
จ้ะนั่นแหละ
เนี่ยแหละเลขเทวดาน้อยนี่ลูกก็ชอบอยู่เนาะ บางทีก็เข้าเข้าสามตัวเหมือนเด้อสามตัวล่างเนาะเทวดาน้อย
จ้ะ จ้ะ เลขเทวดาน้อยบางทีก็เลขท้ายสามตัวเหมือนที่เจ็ดสามเจ็ดตอนนั้นน่ะจ้ะ
ที่เข้าเนาะแม่เนาะ
ที่ผ่านมา จ้ะเลขเทวดาน้อยจุดธูปได้เจ็ดสามเจ็ด
อ่าจะว่าไปแล้วคืองวดที่แล้วอ่ะแม่ก็เข้าอยู่นะที่แม่ไปจับไอ้ปิงปองที่กับปู่สันที่ตำตำหนักปู่เทพนะ
จ้ะ จ้ะ จ้าจ้ะอายุแม่ก็หกหกหกไง
โอ้ยเนาะ
ไม่เข้าจ้ะก็อายุแม่ก็หกหกแล้วแม่ไปจับปิงล้วงปิงปองที่โน่นก็ได้ สองไอ้ศูนย์สองสองอ่ะ
เนาะ
จ้ะ
โอ้ย
ออกสอง
พูดถึงพูดถึงตัวเลขอ่ะหกเก้าเนี่ยที่แม่ได้หกเก้าเดี๋ยวนะ ของเดิมที่แม่ได้หกเก้าแปดปิงปองแหม
จ้า
หกเก้าแปดก็ปรากฏว่าถ้าเราเล่นเป็นก็หกเก้าเก้าหกหกหกเก้าเก้านะแล้วก็ตัดเอาเนาะ
จ้า
เนี่ย คือแม่เวลาแม่ไปที่ไหนส่วนใหญ่แม่จะได้นะ แม่สังเกตไหมแม่ไปศาลแม่ฮันนี่แม่ก็ได้
จ้า จ้า
พอแต่ว่างวดนี้แม่ก็ไม่ได้ออกนอกพื้นที่
จ้าไม่ได้ไปจ้าไม่มีใครมารับไป คุณโยเขาก็คุณโยเขาก็กลับโคราช
<laughs>
จ้ะ
ก็น่า
ปาทิพ
ค่ะ
ปาทิพก็กลับบ้านจ้ะ
ค่ะ
ถ้าสองคนนี้อยู่เขาจะมารับแม่ไปโน่นไปนี่
โอ้ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็จะดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขฝันแม่ฝันแม่นี่ก็สำคัญเด้อค่ะฝันแม่นี่
มาดู
แม่แม่แม่ฝันยังไงแม่ถึงมาตีเป็นหนึ่งสี่เจ็ดเนาะค่ะแม่
เลขฝันแม่ก็ ว่าคุณครูเขาให้ไปโรงเรียน
เล่า ค่ะ
นักเรียน นักเรียนเข้าแถวนะแถว แถวที่หนึ่งแถวหนึ่งคนแถวที่สองแถวสี่คน
ค่ะ
แถวที่สามแถวเจ็ดคนก็ว่าครูก็บอก
ค่ะ
จ้ะให้นักเรียนไปโรงเรียนนะแต่ว่า
โอ้แถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งกี่คนนะแม่
ก็พาไป แถวที่หนึ่งแถวหนึ่งคน
อืม
แถวที่สองจ้าแถวที่สองแถวสี่คน
โอ
แถว้ที่สามแถวเจ็ดคนครูก็บอก
โอ
จ้ะแม่
้
จ้ะแม่ก็เลยตีเป็นหนึ่งสี่เจ็ด
โอ้ฝันว่าไปโรงเรียนครูก็บอกมาแบบนี้
จ้ะ จ้า จ้ะตั้งแต่โตงวดน่ะลูก
ค่ะอันนี้ฝันต่องวดเนาะค่ะ
จ้ะจ้ะ
ก็ว่าถ้าจะว่าไปแล้วหนึ่งเจ็ดมันก็มีอยู่ในนี่อยู่เนาะ
ก็ลอง ดู
ที่คุณยายมี
จ้ะ นั่นแหละจ้ะ
สี่ คุณครูก็ผู้หญิงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่มั่นใจแม่ว่าเลขยังไงงวดนี้เลขสี่จะมาไหมแม่
แม่ แม่คิดว่ามีนะ
เนาะ
มีเจ็ดมีเจ็ดมีสี่มีศูนย์อ่ะแต่ไม่รู้ตัวไหนจะอยู่กับตัวไหนนะคะ
ครูบอกว่าอ่าแถวที่หนึ่งหนึ่งคน
จ้า
แถวที่สอง
แถว สี่คน
สี่คนแถวที่สามเจ็ดคน
จ้านั่นแหละ
แต่ว่าหนึ่งสองสามที่มาจับใจก็แล้วแต่เนาะ
หนึ่ง
เอฟ ซี เนาะหนึ่งสองสาม
จ้า ก็จับใจเอาจ้ะ หนึ่งสี่หรือสี่เจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดอะไรอย่างนี้นะลูก
ค่ะ
ประมาณจ้ะ
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด แต่ว่าหนึ่งสี่
สี่เจ็ด จ้ะ
หนึ่งสี่อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะขาดหนึ่งสี่เอ้ยเอ้ยหนึ่งสี่ใส่ไปแล้ว
จ้ะ
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด อันนี้ก็กลับเอา
จ้ะ
เพราะว่าเราเขียนในเบื้องแล้วให้เพื่อนอ่านกลับเอาก็ได้เนาะค่ะแม่เนาะ
จ้าจ้ะ
แม่งวดที่แล้วนี่ไหว้เพื่อนแล้วเนาะเทวดาเนาะ
จ้าจ้ะไหว้แล้วจ้ะ
อืมขอขอตั้งแต่วันพระ แรมแปดค่ำแม่นบ่ค่ะแม่
จ้ะ จ้ะวันที่เจ็ดนะลูก
จ้ะ
จ้ะ
โอ้ยกราบขอบพระคุณคุณแม่หลายๆเลยมีโชคมีลาภมีหมันทั่วกันเนาะ
จ้า
งวดก่อนนี่ก็เข้าอยู่เนาะแม่เนาะสองหนึ่งสารแม่นี่เนาะ
จ้า
หนึ่งสองเลขออกแม่ได้สองสองหนึ่งก็หนึ่งสอง
จ้า จ้า
งวดที่ผ่านมา
จ้า
กลับไปที่นี่ไหม
ตำหนักปู่เทพ
จ้ะ ไปตำหนักปู่เทพนี่ค่ะปิงปองเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า
จ้ะ แล้วก็ จ้ะ
นี่ค่ะ
วันที่ผ่านมาก็จุดธูปที่บ้านก็ได้หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คุณยายก็บอกแล้วว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลง
ค่ะ
แล้วก็ออกสองศูนย์สองอ่ะจ้ะ
ออกสองศูนย์สองให้ซื้อขึ้นซื้อลงโอ้ยจริงๆด้วยแม่
จ้าอย่างนั้นแหละเลขคุณยายจะเป็นอย่างนั้นแหละจ้ะ ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งไม่ค่อยพลาดอ่ะ
นี่ไงไอ้ยายมีให้หนึ่งศูนย์หนึ่งแต่คุณยายบอกแม่ว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
จ้า จ้า
ออกสองศูนย์สอง
จ้า
โอ้ยนะ
จ้า
ศูนย์ศูนย์
ก็เหมือนที่ที่ที่ว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็สองเนาะ
จ้ะ
ทีนี้แม่มาถ้าขึ้นลงเราก็ เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดสามอย่างนี้นะลูก
จ้ะ
ไม่ล่างจ้ะนั่นแหละ
แล้วก็
คือเราขึ้น
เลขปิงปองอ่ะแม่ได้หกเก้าแปดถ้าเล่นเป็นก็คือหกเก้าเก้าหกเนี่ยเราก็ตัดเอาเนาะ
จ้า
แต่โจบารวยก็ไม่ได้เขียนให้
จ้า
เอฟ ซี เนี่ยเนี่ย
จ้า
แม่แล้วงวดนี้คุณยายมีว่าจังไหนแน่แม่
ก็ ท่านไม่ยังมีเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะลูก เขาก็บอกว่าขอให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวย จ้ะ
ทีนี้ได้เลขตั้งสี่ตัวเลยทูบเนาะ
จ้ะยูทูบมีเลขสี่ตัวนะลูก
เจ็ดเจ็ดศูนย์สองแม่แม่แม่ตีให้เจ็ดเจ็ดศูนย์อันนี้คือไม่ไม่ต้องเพิ่มหรือแม่หรือเพิ่มหรือลดเพิ่มไหม
เจ็ดเจ็ด ศูนย์สอง ก็ก็เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งอย่างนี้นะลูกเจ็ดเจ็ดสองอย่างนี้นะจ้ะ
ถ้าสามตัวเนาะงวดงวดเมื่อกี้สามตัวนะถ้าเอาเป็นนะแม่เนาะ
จ้ะถ้าว่าสองตัวก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอย่างนี้นะลูก
ค่ะ
เลขคุณยายนะจ้ะ
แม่ อ่าต้องขึ้นต้องลงไหมอ่ะ
จ้ะก็นั่นแหละก็ขึ้นลงนั่นแหละ
เจ็ดเจ็ดก็คือหนึ่งหนึ่งบ่แม่บ่
จ้ะจ้ะ
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นไปได้ไหมแม่
เจ็ดเจ็ด ก็ได้ถ้าถ้ามีตังก็ซื้อก็ลองดูจ้ะ ถ้าเราซื้อสองตัวเราก็ซื้อเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่ง จ้ะแล้วก็เจ็ดสองจ้ะ
ค่ะ ถ้ามันถ้าถ้าเพิ่นมาให้แบบนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะไม่ใช่ลาวหรอกเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
เพราะคุณยายก็สิรู้จักแต่รัฐบาลนี่ละมั้ง
จ้ะแต่ถ้าอย่างเด็กๆเขาซื้อของลาวเป็นเขาก็ซื้อเขาก็ถูกนะลูก จ้ะ
อืม
ถ้าเขาซื้อเลขลาวเป็นอ่ะ
ค่ะ
จ้ะ ทุกงวดเลขที่แม่จุดธูปได้น่ะเด็กๆเขาไปซื้อหวยลาวอ่ะก็ถูกได้ตังค์
เอาไปซื้อก่อน ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
อืม แต่อันนี้มันก็ผ่านมาแล้วเนาะ อันนี้คือผ่านมาต้องต้องเอาวันพระแรกที่แม่นั่นเนาะ
จ้ะ ต้องต้องหวยออกแล้ววันพระต่อไปก็คือ วันพระวันที่ เดี๋ยวมาดูก่อน วันพระวันที่ยี่สิบสาม โอ้สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบ สี่วันพระสิบห้าสิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สามจ้ะวันพระหน้า
ค่ะ
วันจากงวดหน้าวันพระแรกก็วันที่ยี่สิบสามจ้ะ
ค่ะแม่ เอามานี่
จ้ะวันที่สองก็วันที่ยี่สิบเก้าจ้ะงวดหน้านะ
จ้ะ งวดหน้ายี่สิบเก้า
จ้ะจ้ะ
จ้ะแม่ได้จ้ะ เอาให้มีโชคมีลาภมีหมัน
ยี่สิบสามกับยี่สิบเก้า
ให้มีโชคมีลาภมีหมันนะแม่เนอะ จะไปช่วยแม่เดี๋ยวสิอ่า
จ้า จ้ะ
เอฟ ซี ใครมีโชคมีลาภมีหมันเนาะก็เบอร์โทรแม่เด้อ
จ้ะ จ้า
เดี๋ยวเบอร์โทรแม่คือศูนย์หกสามหกศูนย์หกห้าสองแปดสองค่ะ
จ้า จ้า จ้าจ้ะ
เบอร์เบอร์โทรแม่คุณแม่สถาพรเนาะค่ะ ใครมีโชคมีลาภมีหมันก็โทรไปจะช่วยสนับสนุนหัวหมูหรือจังใดกะซอยแม่แน่แม่ก็ปวดขาเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
โทรไปเบอร์นี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวช่วยกันซื้อของได้ยายอย่างนี้นะลูก
จ้ะ
จ้ะคนละร้อยครึ่งร้อยได้จ้ะ
ก็ ค่ะ
ก็ช่วยกัน รวมรวมกันหลายหลายคนไปก็ได้
ค่ะ
เยอะเองจ้ะ
เอาก็ อวยพรให้ เอฟ ซีโจพารวยเนี่ยค่ะแม่
จ้ะ สาธุขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจง ได้โชคได้ลาภกับคุณยายมีกับเทวดาน้อย จากงวดนี้ก็ขอให้ปังๆขอให้รวยขอให้รวย ทุกคนนะคะสาธุจ้ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่สถาพรหลายๆเด้อค่ะ ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะ คุณตัวสำหรับตัวเลขคุณแม่สถาพรเนาะค่ะ คุณแม่สถาพรยายมีหลักกิโล ถ้าออกนอกพื้นที่คุณแม่กับเขาอยู่เด้อ นอกพื้นที่เนาะค่ะสำหรับคนที่เขามาใหม่ยังไม่บ่รู้เนาะค่ะ ก็จะให้ดูให้เบิ่งค่ะ อธิบายให้ฟังเนาะค่ะว่า นี่ค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะหนึ่งตุลา อ่าคุณยายมีให้หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งคุณยายมีบอกว่าให้เพิ่มให้เพิ่มแต้มลดแต้มเนาะค่ะ เลขออกสองศูนย์สองค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเลขเทวดาน้อยก็สำคัญคือกันเนาะค่ะ บางทีเพิ่นก็เข้า สามตัวล่างค่ะ แล้วก็ปิงปองที่ศาลปู่เทพได้หกเก้าแปดเนาะค่ะ แต่โจพารวยไม่ได้เขียน หกเก้าเก้าหกไม่ได้ตัดให้ หกเก้าเก้าหกเขาก็ต้องเล่นหกหกเก้าเก้านำเนาะค่ะอันนี้ ย้อนหลังไปงวดก่อนอีก งวดก่อนนั่นเลขออก แปดหนึ่งสองค่ะ ไปศาลแม่นี่แม่สดาพรได้สองสองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสองค่ะตัวบนนะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะ คุณแม่มีเลขความฝันพร้อมค่ะ สิบหกตุลาคมสองห้าหกหก ยายมีให้เจ็ดเจ็ดศูนย์สองค่ะ สามตัวเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดสองเนาะค่ะ ก็แยกออกมาจากตรงนี้ค่ะ สองตัวกับเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเขาก็กลับเอาค่ะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเนาะค่ะ เลขเทวดาน้อยหกสี่สี่ค่ะ บางทีเลขเทวดาดาน้อยนี่ก็สำคัญเนาะค่ะ ไปออกสามตัวล่างกับมี่ค่ะ บางทีก็ต้องตัดตัวหน้าน้ำเด้อค่ะ ตัดให้หกสี่ สี่สี่ สองสี่เนาะค่ะ สี่หกหกสี่ สี่สี่ สองสี่ แล้วก็คุณยายฝันค่ะ คุณ อ๋อคุณแม่สถาพรเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นตีให้หนึ่งสี่เจ็ดเนาะค่ะ สองตัวหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ฝันว่าไปโรงเรียนคุณครูบอกว่าแถวที่หนึ่งก็มีหนึ่งคน แถวที่สองก็มีสี่คน แถวที่สามมีเจ็ดคนค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี โจพารวยมีโชคมีลาภมีหมานสุผู้สุคนเด้อค่ะ เบอร์โทรก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะ เบอร์โทร ของคุณแม่ อยู่ใบนี้ค่ะ เบอร์โทรคุณแม่ ศูนย์หกสาม หกศูนย์หก ห้าสองแปดสองค่ะ เพื่อใครอยากมี ร่วมบุญร่วมไหว้หัวหมูน้ำแม่เนาะมีโชคมีลาภมีมัน ก็ขอให้ เอฟ ซี โจพารวยมีโชคมีลาภมีหมานสู่บุญสู่คนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีจ้า